บุญตอมลุยแหลก ครั้งนี้พามาลุยแหลกที่วัดป่าหลักร้อยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยรูปปั้นหลายแบบสร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมะเตือนใจให้นึกถึงบาปบุญคุณโทษพอเดินเที่ยวชมแล้วทำให้จิตใจเราสงบใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท ภาพอาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยนะครับ น้องๆหนูๆคนไหนไม่อยากตกนรกให้มันทำความดีละเว้นความชั่วไม่อย่างนั้นจะโดนทำโทษเหมือนในรูปปั้นเลยครับ ส่วนใครที่ทำความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์มีแต่สิ่งสวยงามให้ดูให้ชมครับ